สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ จ่าจรูญครับ สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกีฬาพื้นบ้านชนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือกีฬาชักกะเย่อครับพี่น้อง กีฬาชักกะเย่อนั่นก็คือเป็นกีฬาพื้นบ้านที่สนุกสนานอีกแบบหนึ่งครับ เป็นการสร้างเชื่อมสัมพันธไมตรี เป็นการร่วมแรง ความสามัคคีของทีม มีเชือกเส้นหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ในการแข่งก็บ่มีอิหยังมากมายเลยครับ มีเชือกขาวเส้นหนึ่ง แบ่งทีมกันแล้วแต่ล่ะครับ กำหนดขึ้นฝั่งละ 10 ถึง 20 คนก็ยังได้เลยครับ นี่ล่ะ กฎกติกาการแข่งขันก็คือ ทั้งสองฝ่ายดึงเชือกตรงกึ่งกลางนี้ไปหาฝั่งที่กำหนด ฝั่งทางของเจ้าของได้นะครับ นั่นก็คือผู้ที่จะชนะ นั่นล่ะครับ นั่นล่ะตัวกึ่งกลางที่มาร์กไว้นั่น หมายไว้ขาวๆ นั่น ถ้าฝ่ายใดดึงเชือกมาจนถึงที่กำหนดไว้ได้นั่นก็ ฝ่ายนั้นก็คือชนะไปนะครับ เป็นกีฬาพื้นบ้านที่สนุกสนานนะครับ ผมเห็นแล้วมื้อนี้ก็รู้สึกประทับใจ ก็เลยเอามานำเสนอพี่น้องให้ได้เห็นนำกันนะครับ อยู่สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก แข่งขันกันมื้อนี้ โอ้ย เทิงแดดก็ร้อนอบอ้าว แต่ว่าหังม่วนเนาะครับเนาะ เป็นกีฬาที่คลายเครียดได้ อุปกรณ์ก็บ่ได้หายากนะครับ แค่มีเชือกขาว แล้วก็กำลังพล กำลังทีม แบ่งออกเป็นสองฝ่าย มีมาช้านานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยหลายปีดีดักแล้วล่ะ ผมเกิดได้ใหญ่มาก็เห็นนี่แหละ กีฬาชักกะเย่อนี่แหละ ที่มีทีมแข่งขันหลายคนนะครับ <laughs> กองเชียร์ก็ได้ม่วนม่วนนั่นแหละครับ กีฬาตัวนี้ ถ้าได้แข่งขันอยู่ไสก็มีเสียงเฮฮา เสียงรอยยิ้ม เรียกรอยยิ้ม เรียกกองเชียร์ได้ดีนะครับ แข่งกันสองเซตนะครับ สองเซต ถ้าชนะ 2 ต่อ 0 ก็คือชนะขาดลอยเลย แต่ถ้าเสมอกัน 1-1 ก็ต้องมีเซตตัดสินนะครับ เอา อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลากไปก็ปล่อยเชือกกันไปก็หัวสักหัวขว